อ่ะมาครับคุณผู้ชมวันนี้นะผมจะมาตอบคำถามถึงปัญหาที่ว่ารอยร้าวในบ้านเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับแล้วอันตรายแบบไหนไหมนะครับมาตามผมมารอยร้าวประเภทแรกก็คือรอยร้าวแบบเฉียงกลางผนังแบบนี้ครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเฉียงแบบนี้นี่คือผนังนะนี่เฉียงแบบนี้เลยนะครับถ้าเจอแบบนี้ในบ้านของท่านนะครับให้สันนิษฐานได้ทันทีเลยว่ามันอาจจะเกิดจากการทรุดตัวของเสาเข็มในบางต้นก็เป็นได้นะครับพอเมื่อมันทรุดในบางต้นแล้วเนี่ยผนังมันเกิดการบิดตัวครับมันเลยลั่นแตกกลางรอยร้าวลักษณะนี้ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับส่วนรอยร้าวประเภทที่สองก็คือรอยร้าวที่มีลักษณะเฉียงตามมุมของประตูหรือหน้าต่างนะครับรอยร้าวลักษณะนี้จะมีอยู่สองประเภทนะครับนั่นก็คือประเภทแรกนะครับประเภทแบบรอยเฉียงเนี่ยไปคนละทิศทางแบบนี้ให้สันนิษฐานได้เลยว่ามันเกิดอาจจะเกิดจากการที่เฟรมของประตูหรือหน้าต่างนี่แหละมันยืดหรือหดตัวตามอุณหภูมิของสภาพอากาศนะครับหรือเป็นไปได้ไหมช่างต่อเติมเนี่ยหรือช่างผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำทับหลังหรือเสาเอ็นให้กับเราก็เป็นไปได้นะครับส่วนประเภทที่สองก็คือ รอยเฉียงทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับอันนี้สังเกตง่ายมากเพราะรอยร้าวจะมีลักษณะใหญ่นะครับและก็ดูเหมือนว่ารอยร้าวมันจะลามไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยไม่มีที่สิ้นสุดให้สันนิษฐานได้ทันทีว่ามันเกิดจากการที่งานฐานรากของท่านเนี่ยมีปัญหาแล้วต้องรีบแก้ไขเร่งดำเนินการโดยด่วนเลยนะครับอ่ะวันนี้คงพูดไม่หมดนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้ต่อใน อี พี สองนะยังเหลืออีกสองประเภทของรอยร้าวที่อันตราย